พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกา ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า เวลานั้นประชาชนจำนวนมากกำลังเดินไปกับพระเยซูเจ้า พระองค์ทรงหันพระพักตร์มาตรัสกับเขาทั้งหลายว่า ถ้าผู้ใดติดตามเราโดยไม่รักเรามากกว่าบิดามารดา ภรรยา บุตร พี่น้องชายหญิง และแม้กระทั่งชีวิตของตนเอง ผู้นั้นเป็นศิษย์ของเราไม่ได้ ผู้ใดไม่แบกกางเขนของตนและติดตามเรา ผู้นั้นเป็นศิษย์ของเราไม่ได้เช่นเดียวกัน พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้า
ทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่ง
พี่น้อง ในพระวรสารที่เราได้ยินได้ฟังในอาทิตย์นี้ พระเยซูเจ้ากำลังคัดเลือกนะหรือว่าท้าทายบรรดาศิษย์ของพระองค์ ว่าไอ้คนที่ติดตามนะคนที่แห่แหน ตามพระเยซูเจ้าเนี่ย เป็นศิษย์ที่จริงๆของพระองค์นั้นหรือว่า มีความจริงใจนะในการติดตามพระองค์นั้นมากแค่ไหนมิจะค้นนอนะ พระเยซูเจ้าทรง ท้าทายนะหรือว่าคัดเลือกนะพูดง่ายๆนะทดสอบนะ เมื่อพระเยซูเจ้าออกเทศนาสั่งสอน มีคนติดตามพระเยซูเจ้ามากนะ พระเยซูเจ้านี่เทศม่วนนะเป็นตาฟังนะสอนสิ่งที่น่าฟัง เพราะฉะนั้นคนหลายคนก็ติดตามเพื่อจะได้ฟังสิ่งที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงสอน นอกจากนี้พระเยซูเจ้ายังมีฤทธิ์อำนาจนะในการที่จะ รักษา ผู้เจ็บไข้ได้ป่วยนะคนป่วยเป็นไข้เป็นโรคในสมัยนั้นรักษาไม่หายพระเยซูเจ้ารักษาหายนะ ไม่ว่าจะเป็นคนโรคเรื้อน เป็นขี้ทูดนะเป็นโรคเรื้อน เป็น ผู้หญิงตกโลหิตนะ ตกเลือดนะ พระเจ้ารักษาหายนะสมัยนั้นไม่มีใครรักษาได้นะ หรือว่าคนที่พิกลพิการต่างๆพระเจ้ารักษาหายนะคนตาบอด พระเจ้ารักษาหาย คนที่เป็นใบ้ กึกนะว่าบ่เป็นนะพระเจ้าสามารถทำให้พูดได้นะ คนที่ มือขาลีบนะคนง่อยเปี้ยเสียขาต่างๆพระเจ้ารักษานะลุกได้แลนขึ้นจังกวางนะ ภาษากระโดดได้อย่างกวางนะเต้นได้สบายเลยนะแบกแคร่เดินกลับบ้านก็ได้นะคนที่นอนติดแคร่นะ พระเจ้ารักษา เพราะฉะนั้นชื่อเสียงพระเยซูเจ้านี้ แพร่กระจายไปและคนก็แห่นะติดตามพระเยซูเจ้านะ แห่ตามมากๆนะไม่มีข้าวกินพระเยซูเจ้าก็ทวีขนมปังนะ กับปลานะเลี้ยง เลี้ยงคน 5,000 คนนับเฉพาะผู้ชาย กินเหลือนะจนเหลือพอนะ เหลือเก็บได้7กระบุง12กระบุงก็แล้วแต่นะ เหลือหลายนะ กินอิ่ม คนก็แห่ติดตามพระเยซูเจ้า แล้วก็หลายคนก็คิดว่าพระเยซูเจ้านี่แหละจะเป็นกษัตริย์ ต่อไปจะเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลนะสมัยนั้นชาวอิสราเอลนี่เป็นเมืองขึ้นนะ เป็นทาสนะของ อาณาจักรโรมันนะ เพราะฉะนั้นเขาใฝ่ฝันที่จะเป็นอิสระ จะได้เป็นประเทศสราชนะก็หวังว่าพระเยซูเจ้านี่แหละจะเป็นกษัตริย์นะ เพราะฉะนั้นเราผู้ซึ่งแห่ตามพระเยซูเจ้าเดี๋ยวก็จะได้เป็นขุนนางเป็นโน่นเป็นนี่มีเกียรติมีอำนาจ ตามพระเยซูเจ้าไปบางคนก็คิดอย่างนั้นนะก็ติดตามพระเยซูเจ้า หลังจากผ่านไปได้สัก2 ปีกว่าๆเกือบ3 ปี แล้วก็พระเยซูเจ้าก็เสด็จไปที่กรุงเยรูซาเล็มที่เราได้ยินในพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้ารู้นะว่าเมื่อพระองค์ไปที่กรุงเยรูซาเล็มนั้นพระองค์จะถูกจับ จะถูกตัดสินประหารชีวิต จะถูกเฆี่ยนถูกตีถูกเหยียดหยามนะ ต่างๆนานาแล้วก็จะถูก ตรึงกางเขนนะจะตายพระเยซูเจ้ารู้ดีนะ วันนี้พระองค์เลยหันมาถามคนที่แห่ตามพระเยซูเจ้าหลายๆนั่นนะ วันนี้พระวรสารบอกว่าประชาชนจำนวนมากกำลังเดินไปกับพระเยซูเจ้าแห่ตามพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงหันพระพักตร์หันหน้ามาตรัสกับเขาทั้งหลายว่า ถ้าผู้ใดติดตามเราโดยไม่รักเรามากกว่าบิดามารดาภรรยาบุตรพี่น้องชายหญิงหรือแม้กระทั่งชีวิตของตนเองผู้นั้นเป็นศิษย์ของเราไม่ได้ อันแห่มากหลายๆนี่นะ ถ้าไม่รักพระเยซูเจ้า มากกว่า พ่อแม่นะบิดามารดาก็พ่อแม่ภรรยา บุตรลูกพี่น้องชายหญิง หรือแม้กระทั่งชีวิตของตัวเองรักมากกว่าตัวเองอีกนะผู้นั้นเป็นศิษย์ของเราไม่ได้ หลายคนได้ฟังพระวาจานี้นะข้อความนี้ ห่วยไม่ไหวดอกนะ จะให้รักพระเยซูเจ้ามากกว่าพ่อแม่ของตัวเองรักมากกว่า สามีภรรยามากกว่าลูกมากกว่าตัวเองเนี่ย บ่ได้นะ หลายคนก็หันหลังกลับนะไม่ติดตามพระเยซูเจ้าแล้ว สงสัยสิบ่ได้เรื่องนะ ถ้าจะเอาขนาดนั้น เท่านั้นยังไม่พอพระเยซูเจ้ายังพูดต่อไปว่าถ้าผู้ใดไม่แบกกางเขนของตนและติดตามเราต้องแบกกางเขนอีก ผู้นั้นเป็นศิษย์ของเราไม่ได้เช่นเดียวกันถ้าไม่แบกกางเขนก็เป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าไม่ได้เหมือนกันอีกนะห่วยโพดแห้งพระเยซูเจ้านะ ต้องให้แบกกางเขนอีก จึงจะเป็นศิษย์ที่แท้จริงของพระองค์ได้ แบกกางเขนหมายความว่าอย่างไร แบกกางเขนก็หมายความว่าความทุกข์ ความยากลำบาก ที่เราต้องเจอ เวลาที่เราทำความดีย่ามมุเจ้าสิเฮ็ดดี มันสิมีความยากลำบาก มันสิมีความทุกข์ หรือเวลาที่เราจะปฏิบัติความรัก เฮาสิแสดงความฮักต่อหมู่ ต่อ คนในครอบครัวของเฮาหรือว่าต่อสังคมของเฮามันสิมีแนวยาก มันจะมีความยากลำบากนั่นคือกางเขน คนที่แบกกางเขนก็คือคนที่ยอมรับเอาความยากลำบากความทุกข์ทรมานเหล่านี้เพื่อความรักนะ ย้อนว่าฮักพ่อฮักแม่ฮักพี่ฮักน้อง ฮัก หมู่บ้านฮักสังคมฮักวัดฮักว่านะ เราเลยต้องเสียสละเราเลยต้องยอมยากลำบากนะ อันนี้แหละคือกางเขนจะต้องแบกนะเพื่อจะติดตามพระเยซูเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินคำนี้นะหลายคนทิ้งพระเยซูเจ้ากลับไปนะบ่ไปดอกนะเสียกันไปทรมานไปแบกกางเขนบ่เอานะหลายคนคิดอย่างนั้นนะแล้วก็เลิกติดตามพระเยซูเจ้า ก็ละ เพราะว่าอาจารย์นี้พระเยซูเจ้าก็คัดกรองบรรดาศิษย์ของพระองค์นะหลายคนก็กลับไม่ติดตามพระเยซูเจ้าแล้วบางคนก็ยังต่อไปนะแต่ท้ายที่สุดเวลาที่พระเยซูเจ้าตายบนไม้กางเขนนั้นไม่มีใครเหลือนะอยู่ข้างพระเยซูเจ้านี้หมดนะ ทิ้งพระเยซูเจ้านะแทบเชิงไม้กางเขนมีแต่นักบุญยอห์นนะ มีแต่นักบุญยอห์นกับบรรดาสตรีบางคนนะที่อยู่แทบเชิงกางเขนพระเยซูเจ้าที่เหลือศิษย์ของพระเยซูเจ้าทั้งหลายที่ว่ารักพระเยซูเจ้านั้นหายหมดนะเอาตัวรอดหมดนะ ก็ สิ่งที่พระเยซูเจ้าท้าทายบรรดาผู้ติดตามพระองค์ ในพระวรสารวันนี้ก็ท้าทายเราด้วยนะ ถามหมู่เฮาเมื่อสักคนนั่งโยโคอย่างนี้นะว่า ท่านเป็นศิษย์ที่แท้จริงของพระเยซูเจ้าไหม มุเจ้าเป็นกิตังนะเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้านะเป็นอิลีอยู่บ่ หรือว่าเราติดตามเรานับถือพระเยซูเจ้าเพราะว่าเราอยากได้อะไรจากพระองค์อยากรักษาฟรีบอกคือคนสมัยก่อนนะ หรือว่าเพราะ ได้กินฟรีว่าได้ผลประโยชน์จากพระเยซูเจ้าว่าเราถึงนับถือพระองค์ถ้าเราไม่ได้เราก็จะไม่นับถือนะไม่อยากเป็นกิตังดอก เขาวัดนบแมบแมบมาวัดสวดที่ศรัทธากับศรัทธาสวดกับสวดเว้นถือเลขก็เถื่อ เลขก็ไม่ถือก็เถื่อพระเป็นเจ้าก็ได้แต่แม่นนะ ไม่อยากติดตามแล้วไปกับบ่รวยดอกไปวัดนะ นั่งรับตาแม่แม่ฟังคุณพ่อเว้าจักอย่างนะ บ่รวยเรือนบ้านเขาดอกนะ ว่าไม่อยากจะติดตามพระเยซูเจ้าแล้วไม่ได้ประโยชน์นะ สวดโยสันนะ จักบ่จักสายประคำบ่จักนั่นจักนี่วัดก็ไป มันยังไข่ยังป่วยอยู่ ยังเป็นลมเป็นแรงอยู่ บ่เห็นว่าสิดีอีหยัง ก็ไม่อยากจะไปแล้วนะไม่อยากจะศรัทธาแล้วนะ ไม่อยากเชื่อในพระเยซูเจ้าแล้วเชื่อก็บ่มีหยังนะ บางทีเราก็มีความยากลำบาก ยากเวียกยากงานเฮา โอ้ยสิไปอยู่บ่เฮอนะคือข้าแต่นอ <laughs> มีเวียกนะเงินทองเฮา โอ้ยไปเวียกซะเฮาซะสั่นนะพระเจ้าเอาไว้หันละนะก็คุณพ่อนะ เอาไว้อยู่วัดเอาก็ไปเฮ็ดเวียกกันท่านเอาซะ ไปดอกนะยากติดค่านะเคิกนะเราก็ทิ้งพระเยซูเจ้านะบางทีเราก็พิจารณาดูนะว่าเราเป็นศิษย์ที่แท้จริงของพระเยซูเจ้าไหม ยิ่งถ้าหากเราจะต้องแบกกางเขนยิ่งต้องลำบากเพื่อพระเยซูเจ้าเราจะเอาไหมนะจะทำไหมนะก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องไตร่ตรองนะต้องคิดต้องพิจารณา การติดตามพระเยซูเจ้านั้นเป้าหมายของเราก็คือพระอาณาจักรของพระเจ้าหรือว่าเมืองสวรรค์นะไม่ใช่สิ่งของของโลกนี้ไม่ใช่เงินทองไม่ใช่สุขภาพดี หรือ ความสุขของโลกนี้นะพระเจ้าบอกไม่ใช่นะเป็นเรื่องของพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้านะ ในบทอ่านที่หนึ่งบทอ่านจากหนังสือปรีชาญาณก็บอกว่าสิ่งที่เป็นของของโลกนี้นะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของโลกนี้พ่อแม่พี่น้องเมียก็เฮานะหรือว่าร่างกายของเรานั้นจะดึงเรานะเฮ็ดให้เฮาดึงเราให้ต่ำลงนะ บทอ่านจากหนังสือปรีชาญาณบอกร่างกายของเราเนี่ย จะดึงเฮานะเป็นตัวถ่วงวิญญาณของเราให้ต่ำลงเฮ็ดให้เฮาเฮ็ดบาปว่าง่ายๆนะ เฮาก็เฮ็ดบาปย้อนพ่อย้อนแม่ย้อนครอบย้อนครัวเฮาหั่นล่ะนะ อยู่กับผัวก็ได้ด่าผัวหั่นล่ะได้เฮ็ดบาปย้อนผัวหั่นล่ะ อยู่กับลูกก็แห้งได้เฮ็ดบาปย้อนลูกนะปล่อยก็ด่ามันนี่ล่ะ เพราะฉะนั้นมันถ่วงเรานะ อยู่กับพ่อกับแม่เฮ็ดบ่ดีปานใดก็โอ้ได้เป็นลูกทรพีซ้ำนะ ได้เป็นบาปย้อนเล่าอยู่ได้ ได้จมได้เครียดให้เล่านะ อยู่กับผู้ใดเจ้าผู้เจ้าอยู่กับผู้ใดกับผู้ใดละเทศบาปกับผู้ใดละบางคนกับคริสตชนหลายคนก็ไปได้แก้บาปรับศีลย้อนลูกนะ <laughs> ก็มีนะ เป็นตัวถ่วงนะเพราะว่าสิ่งที่เป็นของโลกนี้จะถ่วงเราเพราะฉะนั้นถ้าไม่รักพระเยซูเจ้าไม่รักความดีไม่รักพระเยซูเจ้ามากกว่าบิดามารดาลูกของเราเราก็จะติดตามพระเยซูเจ้าไม่ได้เราจะทำดีเราจะรักพระเยซูเจ้าจริงๆนั้นไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ฝากไว้ให้เราได้คิดได้พิจารณานะพี่น้องการติดตามพระเยซูเจ้านั้นก็ท้าทายเรานะเราไม่ได้ติดตามเพื่อเราจะได้ผลประโยชน์ของโลกนี้ ไม่ใช่ว่าเราจะได้เงินได้ทองได้ร่ำได้รวยได้สุขภาพดีนะ แต่เราติดตามพระเยซูเจ้าเพื่อจะได้พระอาณาจักรสวรรค์เพื่อเราจะได้เสริมสร้างพระอาณาจักรแห่งความรักของพระองค์ตั้งแต่เวลานี้ตั้งแต่ในโลกนี้ จนกระทั่งไปจนเราบรรลุถึงพระอาณาจักรของพระองค์หรือพระอาณาจักรสวรรค์นั่นเองเอาละขอให้เราได้นำพระวาจาของพระพุทธเจ้าที่เราได้ยินได้ฟังในวันนี้ก็ไปคิดไปพิจารณาและไตร่ตรองดูว่าเราเองเป็นศิษย์ที่แท้จริงของพระเยซูเจ้าเราเป็นคริสตชนที่แท้จริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นศิษย์ปลอมนะ ศิษย์ปลอมๆของพระเยซูเจ้าบอกนะหรือว่าเป็นคริสตชน ปลอมๆบอกยังไงก็เราคิดพิจารณาก็แล้วกันนะขอพระเป็นเจ้าพระองค์ได้อวยพรเรา
เชิญ